ทำไม Riktor ถึงเป็นออฟเลนขั้นเทพในโปรลีก ต้องบอกก่อนว่า Riktor เนี่ยเป็นออฟเลนยอดนิยมในแข่งในห้องกอแล้วก็ใน rank สูงๆนะครับ เช่น100ดาวขึ้นไป ใน rank ที่ต่ำลงมาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยนิยมกันมากนักนะครับ และสถิติที่ค่อนข้างเวอร์ของ Riktor เลยก็คือ ในการแข่งขัน AOG Spring 2024 เนี่ย Riktor มีอัตราชนะสูงสุดเลยนะครับ ที่ 66.04% นะ แล้วก็ถูกหยิบมากที่สุดด้วย จะให้พูดง่ายๆก็เป็นการแข่งโปรลีกของเวียดนามนั่นแหละ Riktor เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัว bug เลยนะ แพ้เลนยากเข้าถึงฮีโร่ศัตรูง่าย ยิ่ง late game ยิ่งถึก ส่วน damage เนี่ยมีเล่นทั้งเกมอยู่แล้วครับ การเข้า fight ของ Riktor เนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าไปทำจังหวะมากกว่านะ สร้าง damage พร้อมกับค้ำ fight ไปในตัวนะครับ เจอคนที่เล่น Riktor ช่ำๆเนี่ยรับมือยากมากนะ ก่อนไปดูการเดินเกมว่ามันโกงยังไงเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตั้งใจมาทำคลิป Riktor อยู่แล้วนะครับ เพื่อนหยิบซีเนียลมางี้ ต้องจัดละ เจอเด็กต้าเฉยเลยนะครับ แต่บอกเลยว่าโคตรเถื่อนเลยเด็กต้าตัวนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ stream 1 ทุ่มทุกวันนะ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็อยู่กับ 4YES นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเดินเกมของ Riktor นะ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลย ถ้าเล่นสายเจาะร้อยห้อยคีเนี่ย rune ม่วงจะเป็นสปิริตนะครับ ถ้าห้อยคีมาก็เน้นตีบ่อยๆนะ แต่ถ้าคิดว่าไม่ได้ตีเนี่ยไม่ต้องห้อย rate มานะครับ เจาะร้อยล้วนไปเลยนะ rune ม่วงเป็น assassin นะครับ เน้น damage ไปเลย ได้ flicker เตี่ยวเซียนมาคุ้มแล้วนะ ตอนนี้ต้องรีบกลับเลนเลยนะครับ เราจะเสีย wave ไปตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าคู่กลางจะเล่นง่ายนะ เพราะว่ามังกรเกิดเนี่ย เตี่ยวเซียนยังไม่มี flicker แน่นอน รีบกลับมารับ wave ก่อนเลยนะครับ เอา wave เสร็จแล้วก็เติมไฟเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของ Riktor เลยก็คือ เวลาที่เราลงน้ำเนี่ย จะได้ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ระยะ skill หนึ่งไกลขึ้นนะ เป็นดาบที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับ ดาบน้ำอย่างนี้รอดยากครับ มีเพื่อนมาเติมนะ จะเล่นต่อนะครับ แล้วเด็กต้าแรงมาก โคตรเถื่อนเลยครับเด็กต้าตัวนี้ ไฟแรกก็นัวกันไปนะครับ อ้อยมาเติมนะ ตรงนี้เราล่อตีเลยครับ หยานเขารู้นะ ว่าอ้อยเนี่ยจบที่เลนล่างนะครับ แต่เชื่อเลยว่าออฟเลนฝั่งเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้นะ ป่าฝั่งตรงข้ามเวลสีนี่ห้าวดองๆเฉยเลย ล่อยังไงก็ไม่มาเลยนะครับหยาน เราก็เอา Dark Slayer นะ เพราะว่าไปโซนมังกรไม่ทันละ ไล่อย่างนิดนึงครับ
我がカンホキの性の戦闘意欲が
ตัดได้แค่คลิปตัวเล็กนะ
ますます強くなってしまうな。
ลงฝั่งเขามานะครับ ถอยไปทำเลนต่อ เคลียร์เสร็จเติมมังกรเลยนะ หยานยังไงก็มาทีหลังเราแน่นอนนะครับ
神の望んだ興行だけどもいいか。
ต้องรีบเล่นก่อน ตอนนี้เราไม่มีอันตินะ อ้อยล้วงสวยครับ ได้เทวนัทมา ทีนี้ก็รีบกลับไปรับเลนล่างนะ ต้องดูว่าฮีโร่ต้นเกมเราได้เปรียบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้เปรียบในเลนไหน ถ้าเราดวลเลนไม่เก่งเนี่ย เราก็ไปย้ำ carry ก็ได้นะ เผื่อโดน flicker นะครับ ช่วงนี้ flicker ลั่นบ่อยนะ เพราะว่ามือถือผมเนี่ยมันเครื่องใหญ่นะครับ เป็น ROG นะ ก็ปลายยาแล้วกัน frame rate ลื่นนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบ iPhone 8 Plus มากกว่า จับถนัดมือแล้วก็น้ำหนักเบามากนะครับ แต่ว่า ROG เนี่ยมันแรงก็จริงนะ แต่ว่าเครื่องใหญ่แล้วก็หนักนะครับ ใช้มาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้ามือนะ มาสายทำคลิปก็ต้องเอาภาพสวยเกมลื่นไปก่อนนะครับ มีอ้อยรับเลนล่างให้นะ จังหวะนี้เราก็รอปิดที่เลนบนนะครับ รอดูว่าเขาจะโถมหรือเปล่านะ เปอร์เซ็นต์โถมสูงมากนะครับ
武士に過ぎないがな。
เพราะว่า 4 นาทีแล้ว เขาโถมแล้วก็ปิดหลังนะ ซีเนียลล้มไปนะครับ เข้าให้ถึงเทวนาถนะ โดนเคนกักไว้นะครับ skill 2ขาดสวย ป่าเรามาเติมนะครับ โดนเตี่ยวเช็คพุ่มนะ skill ไม่โดนก็เปิด map ได้นะครับ skill เตี่ยวค่อนข้างโกงนะแผ่นนี้ เด็กต้าข้างจัดเลย การบนได้แต่ว่าต้องยอมแลกป้อมล่างนะ
花はもう抜いている。
ตอนนี้เรารับกลางก่อน
邪悪な心がある。
ป้อมล่างยังไงก็กันไม่ทันอยู่แล้วนะครับ
せいに体ごと乗っ取られてしまう。
ป้อมกลางมีเด็กต้ามากัน ชิ้นแรกผมออกเป็นตัดเลือดเลยนะครับ ตัดได้ถึง 3 ตัวนะครับ เทนหยานแล้วก็เด็กต้านะ ถ้าดาบมาเล่นกับทีมง่ายก็เล่นง่ายนะครับ Riktor มันเล่นได้กับหลาย comp อยู่แล้วนะ
のために人々がこうし合って神だ。
เป็นฮีโร่ที่ค้ำ fight ได้นานแล้วก็เติม fight เร็วนะครับ จะมีเทคนิคในการงัดอยู่ 2 แบบนะ ถ้าเราดักกับเพื่อนมี mage มีป่าดักด้วยเนี่ย เรางัดรวดไปเลยนะครับ damage ยัดไปเลย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
แต่ถ้าเราดักเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นให้เพื่อนก่อนเนี่ย เรางัดแค่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งที่2เนี่ยเอาไว้ตามหรือว่าเอาไว้พุ่งออกนะ เราจะไม่เสี่ยงเล่นสุดนะครับ เลนล่างมีเด็กต้ามากันนะ เห็นไหมครับว่าเราดึงเขามากันละคนนึง ทีนี้เราเติมไฟได้ละ
頭があろうと
เลนบนยังไงเราก็ปิดทันแน่ๆนะครับ
切るまで。
เจอหยานนะ ไม่ต้องสนใจเลยครับหยานเลือดเขาไม่เต็มด้วยนะครับ ได้เมจกับแครี่เข้ามานะ จังหวะนี้last shot ไปนะครับ รอ ulti หยานหมด หยาน ulti หมดก็ไม่มีอะไรแล้วนะ รอ wave เข้านะครับ อย่างนี้รอดยากครับ แล้วมันมาอีกแล้วครับ ตัวนี้โคตรเถื่อนเลย
邪悪な心がある。
ออกไม่ได้นะ แรงมาก ไล่สับเรียงตัวเลยนะครับเนี่ย โหดจัดเลยเด็กต้าตัวนี้ เป็นเด็กต้าที่เวอร์มากนะ ในรอบการโซโล่แรงของซีซั่นนี้เลยนะครับ
完歩機のせいのために人々が殺し合っている。
ไม่ค่อยได้เจอนะ หาจังหวะปิดหลังเหมือนเดิมเลยนะครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
เล่นกลางเหมือนเขาจะโถมอีกแล้วนะ ตีนี้เนี่ยเล่นกันเถื่อนจัดเลย แล้วรอปิดหลังนะครับ โฟกัสตัวหลังเขานะ เมดกับแครี่ครับ
俺は通りすがりの武士。
อย่างนี้รอดยากครับเตี่ยวเซียน ตรงนี้รับ 2-1 ต้องออกนะ ได้แครี่กับเมดเขามานะครับ ถือว่าคุ้มละ เอาไงกับเด็กต้าตัวนี้ดีเนี่ย โคตรเถื่อนเลย เดี๋ยวลองหยอกดูนะครับ โอ้โห หยอกมันเล่นนะ มันเอาเราจริงนะครับ เด็กต้าเสียอันตีไปแล้วนะ ฮีโร่โคตรเถื่อน ต้องบอกว่าคนเล่นเถื่อนนะ ฮีโร่ไม่ค่อยเถื่อนเท่าไหร่ ให้อ้อยตีป้อมล่างไปนะครับ เรามาดักคัดฝั่งตรงข้ามไม่ให้เขามากันป้อมล่างนะครับ ถ้าเมดกับแครี่หลงมาก็งัดได้เลย ตรงนี้เราดักได้ก่อนนะ เราเห็นเตี่ยวก่อนนะครับ
ヤマタノオロチにいくつ頭
อย่างนี้รอดยากครับ โอ้โห เทวนาถยิงโคตรแรง โดนดอกละ 1,200 1,300 เลยนะ อย่างน้อยก็แลกเตี่ยวเซียนมาได้ แล้วก็ได้ฟิกเกอร์เตี่ยวเซียนมาด้วยนะครับ มุมนี้ดักสวยนะ โฟกัสแครี่เขานะครับ อย่างนี้รอดยากครับเทวนาถดึงรอเพื่อนมาเติมนะ
戦闘意欲がますます強く。
ห้าวดองดองจัดเลยครับ แครี่ฝั่งเขา เตี่ยวเซียนเสียนตีด้วย ตรงนี้เราดึงเล่นได้นะ ป่าเรากำลังลงมานะครับ อย่างนี้รอดยากครับ ไล่ได้นะครับ เขาเหลือแค่2ตัวนะ ป่าเราถึงครับ ไฟนี้เราคุ้มนะ ได้มา4ตัวนะครับ ฝั่งเขา ฝั่งเราก็ไม่เสียใครเลย แล้วเลนบนยังไงครับ เด็กต้าเสียอันตีไปแล้วนะ หมดตี้เลยครับ เวฟชนแล้วก็มาทำเวฟนะ แล้วก็ติ๊กถอยไว้ก่อนนะครับ
刀はもう抜いている。
การเพื่อนบวกกันนะ ให้เพื่อนรู้ว่าเราต้องทำเวฟนะครับชิ้นที่4 ผมขึ้นเป็นล็อกชิลเลยนะ
完歩機のせいのために人々が殺し合っている。
เน้นค้ำไฟเต็มที่เลยนะครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
เกมนี้ ลิกเตอร์ patch หลังๆเนี่ยมันก็ damage ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะ มันมีหลายเกมที่ผมเล่นเคยอัปเดตนะครับ ก็ไม่คุ้มจริงนะ
刀はもう抜いている。
ก่อนจะได้ขนาดนี้ก็วิจัยมาหลายเกมครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเล่นนะครับ ข้อมูลการเดินเกมเนี่ยแน่นแน่นอน จังหวะนี้เราเสีย roam ไปนะ เล่นสุดไม่ได้นะครับ ได้ ulti เด็กต้ามา ต้องถอยนะครับ คุมเพื่อนเอา creep ก็พอนะ รอ roam เกิดนะครับ แต่เราก็จะไม่เสียพุ่ม L ให้ง่ายๆนะครับ ไม่ให้เขาเคลียร์แถบง่ายเกินไปนะ เทวนายิงโคตรแรงเลย งัดต่อไปก่อนนะครับ ตรงนี้เล่นได้นะ เทนแหลมจัดเลยครับ คำนวณ damage พลาดนะ ไม่ตายเฉยเลยครับเทน ป่าเราเข้าไปล้วงเตี๋ยวเซียนได้นะครับ ทำ wave ล่างนะ เกมนี้เถื่อนจัดเลยครับ ชิ้นต่อไปออกเป็นทอยนะ ทำอีก wave นึงนะ เผลอๆอาจจะขึ้นบ้านได้นะครับ เพราะว่าเตี่ยวยังไม่เกิดนะ แล้ว roam เราโดนไถเข้าป้อมเลยครับ ประมาทเกินไปนะช็อตนี้ roam ฝั่งเขาก็ประมาทเหมือนกัน ได้เทนมาครับ ก็ถือว่าแลก roam กันไปนะ ขึ้นบ้านไม่ได้ก็กลับมา object นะครับ ได้ Dark Slayer ก็รอ roam เกิดนะ set fight ใหม่ครับ ป่าเราดันบนนะ เราก็มารอซ้อนนะครับ แล้วหยานพุ่งออกมา ซีเนียลลงสวยนะ save แครี่ได้ อย่างนี้รอดยากครับหยาน เทนเปิด map นะครับ ผมใส่ roam ไม่น่าดีนะ เพื่อนเข้าครับ โดนช้อนอีกแล้วครับซีเนียล โชคดีที่ fight นี้ออกได้นะ เกือบไปครับ wave ล่างดันสวยนะ ต้องทำ wave กลางขึ้นไปนะครับ ทีนี้ wave เราสวยละ ดันเข้า3ทางเลย
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ตัดบูก่อนนะครับ จากนั้นทำล่างสูงไว้นะ ดึงให้เขามากันนะครับ ถ้าฝั่งเขาโผล่กันล่างก็เปิดก๊อตได้เลย แล้วมาทั้งเมจทั้งโลมเลยครับ
刀はもう抜いている。
โผล่ล่าง3ตัวเลยนะ อย่างนี้เราได้ก๊อตแน่ๆครับ มุมนี้น่าเล่นนะ รอเพื่อนได้ก๊อตนะครับ
この力
เฮลห้าวดองดองจัดเลย
の戦闘意欲
อย่างนี้รอดยากครับ แล้วมีล็อกชิว โอ้โหครับนานจัดเลยครับไฟนี้ นี่แหละครับ Riktor มันเวอร์ตรงนี้นะค้ำไฟโคตรโหด
鞘に
เพื่อนเราก็ได้ป้อมกลางกับป้อมบนมานะครับ เราก็ทำ wave ล่างขึ้นไปนะครับ
刀はもう抜いている。
รีบบวกไปนิดนึงนะ ฝั่งเรา เล่นสุดไม่ได้นะครับ ค้ำให้เพื่อนออกก็พอ รอ roam เราเกิดนะ รอ wave ล่างเข้านะครับ เสี่ยวเซียนเสีย ulti นะ เหมือนอ้อยจะเข้าไปเล่นนะ โอ้โห แล้วโดนนะครับ เสียก่อเกิดไป ตรงนี้เราก็มารับนะ ตอนนี้ซีเนียลจะเกิดแล้วนะครับ เทวนัทโอ้โหโดนอย่างแรงเลยนะครับ อีลินกับเอลสูนะ คนละ skill หายเลยครับ ตอนนี้เรามีล็อกชิลพร้อมนะ ซีเนียลรีบลงไปไหนเนี่ย
長寿とともに孤独をもたらす。
ไม่เป็นไรครับ ค้ำสุดเลย มีล็อกชิล เกมนี้รับ damage ไปเยอะมากนะ ก็3ทางนะครับ เด็กต้ายังไม่ได้เล่นเลย ออกมาโดนเลยครับ เดือดมากนะครับ เกมนี้ kill 9ตาย3 assist 9นะครับ รับ damage ไป 25% เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการเดินเกมของ Riktor patch นี้เนี่ย Riktor จะเน้นทำ wave แล้วก็เข้าไปค้ำ fight นะครับ แต่ว่าไม่ต้องค้ำสุดนะ เข้าไปเล่นแล้วก็รีบออกมานะครับ ถ้าเข้าไปแช่จนตายเลยเนี่ยมันไม่ใช่ Riktor นะ ต้องเผื่อไว้ออก skill หนึ่งด้วยนะครับ อย่างที่บอกเลยถ้าเพื่อนดักด้วยงัดลวดไปเลย จบ damage ได้ก็จบ แต่ถ้าเล่นรอเพื่อนเนี่ยให้งัดแค่ทีเดียวพอนะครับ อีกทีนึงเนี่ยเอาไว้ตามเขาหรือว่าเอาไว้ออกนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทาง Riktor ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ